สมองอย่างพวกแกเนี่ยนะ มายืนขายผลไม้โง่ๆอย่างเนี้ยจะมีลูกค้าสักกี่คนเข้ามาซื้อเชียว จบก็แค่ม สาม ถ้าอยากจะขายแกก็ไปขายตลาดนู่น
เฮ้ยป้า
หยุดนะป้า
ป้า
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ป้าทำอะไรอะคะ ป้าจะเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านฉันแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะคะ
ก็พวกเธอไปทิ้งขยะหน้าบ้านฉัน นั่นมันพื้นที่หน้าบ้านฉัน
ป้า ตรงนั้นเป็นที่ทิ้งขยะส่วนรวมค่ะ ฉันทิ้งตรงนั้นก็ถูกแล้วนี่คะ
ไม่ได้เธอจะเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านฉันไม่ได้เธอต้องไปทิ้งที่อื่น แล้วก็ไม่ต้องมาพูดกับฉัน ฉันรังเกียจ ไปออกไปได้ละ ยังยังไม่ไปอีก ไม่ไปใช่ไหม นี่
เฮ้ย เฮ้ยป้า
นี่ไง
ป้าป้าทำอะไรของป้าเนี่ยพวกผมมาคุยด้วยดีนะครับ มาปาขวดใส่ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดดีกับฉันฉันไม่ได้อยากพูดดีกับพวกเธอ แล้วก็ออกไปให้พ้นเลย ออกไป ไปสิ ยังยังไม่ไปกันใช่ไหม ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอ
อะไรของป้าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่เนี่ย
เฮ้ย
นี่เนี่ยนี่เนี่ยบอกให้ไป
อะไรเนี่ยป้า
อะไรของป้าเนี่ย
อะไรของป้าเนี่ย
ก็บอกให้ออกไปไงยังไม่ไปเหรอนี่แหละนี่แหละออกไปสิไปไปให้พ้นเลยไปให้พ้นเลยนะทั้งสองคนผัวเมียเลย
ไปที่รักไป
เจ้าค่ะเอ้ยมาดูสองคนผัวเมียนี่ค่ะมันขโมยสร้อยทองของฉันไปมาดูมาดูมาดูเนี่ยมันเรียนไม่จบมันก็เลยต้องมาเป็นพวกหัวขโมย
ไม่ใช่นะคะ ป้าเข้าใจ
ไม่ใช่
โอ๊ย
ผิดค่ะ
นะครับ
ไม่ต้องมาซื้อผลไม้มันเลยค่ะเดี๋ยวมันก็โกงเอา
ไม่ใช่นะคะ ป้าเข้าใจผิดค่ะ
โอ๊ยไม่ต้องเลยค่ะ
ไม่ใช่นะคะ
โอ๊ยไอ้พวกนี้นะคะมันนิสัยไม่ดีค่ะมันขโมยสร้อยฉัน
ป้า ป้าครับ ป้า อะไรของป้าครับเนี่ยพวกผมไม่รู้เรื่องขโมยอะไรกันนะ ป้าไปพูดแบบนี้คนอื่นเขาเข้าใจผิดหมดสิ
ใช่ เราจะเข้าบ้านป้าไปได้ไงคะ ป้ามีหลักฐานเหรอ อยู่ๆถึงมาว่ากันแบบเนี้ย ถ้าป้าไม่มีหลักฐาน ก็อย่ามาพูดจาพล่อยๆ ให้ร้ายคนอื่นแบบนี้สิ
ใช่ครับ
ไม่ต้องใช้หลักฐานหรอก ถ้าไม่ใช่พวกแกแล้วจะใคร ฉวยโอกาสตอนฉันออกไปสอนหนังสือที่โรงเรียนทุกวัน แล้วก็เข้าไปขโมยของในบ้านฉันใช่ไหม เอาคืนมานี่แหละเอาคืนมานะ
เฮ้ย ป้าอะไรกันครับ
ก็ถ้าไม่คืน ฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาจับพวกแกเดี๋ยวนี้
เอาสิคะป้า แจ้งเลยค่ะ ไม่มีหลักฐาน ตำรวจก็เอาผิดพวกฉันไม่ได้อยู่แล้วค่ะ อีกอย่างนะคะ ต่อให้ป้าคนทั้งบ้านก็หาไม่เจอ เพราะเรามั่นใจค่ะว่าไม่ได้ออกไป
อย่ามาท้าทายฉันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะหาหลักฐานมาจัดการพวกแกให้ได้เลย คอยดู ก็เป็นพวกแกนี่แหละที่ขโมยของของฉันไปคอยดูนะฉันจะหาหลักฐานมาจับผิดพวกแกให้ได้เลย มาจอดรถหน้าบ้านฉันอีกแล้ว อย่างเงี้ยเดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่
เอาส้มหนึ่งโลนะคะ แล้วก็แก้วมังกรสองลูก
โอ๊ยใครมาจอดรถขวางหน้าบ้านฉันเนี่ย เธอมาซื้อผลไม้ร้านนี้เหรอ
ค่ะ
จะมาซื้อผลไม้ร้านนี้ก็ไม่ควรจอดรถขวางหน้าบ้านฉันอย่างนี้ไปย้าย
นี่ป้า อะไรของป้าเนี่ย ลูกค้าฉันจอดแป๊บเดียว ซื้อเสร็จเดี๋ยวเขาก็ไปไหม
ใช่ครับ
ฉันไม่สนอ่ะมาจอดรถขวางหน้าบ้านฉันอ่ะไปย้ายสิ ไปเลย
งั้นฉันไม่เอาแล้วนะคะ เออ
เออ
ลูกค้าคะ เดี๋ยวค่ะ
เฮ้ย ป้าครับ ป้าได้ลูกค้าผมไปแบบเนี้ยแล้วผมจะขายยังไงล่ะครับ ป้าให้เขาจอดซื้อผลไม้แป๊บเดียวก็ไม่ได้เลยเหรอฮะ
มันก็เรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉันถ้าอยากจะขายแกก็ไปขายตลาดนู่นที่นี่มันบ้านคน
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยป้า
หยุดนะทำอะไรเนี่ย
นี่ผมก็ขายหน้าบ้านผมนะครับ
ถ้าแกยังจะมาขายของตรงนี้อีกนะฉันจะมาลาวีแกอย่างนี้ทุกวัน แล้วแกก็จะไม่ได้ขาย
เฮ้ยป้า
หยุดนะป้า
ป้า ป้ายังมาทำแบบนี้หน้าบ้านผมไม่ได้นะครับ แต่ถ้าป้ายังทำอยู่อ่ะผมก็คงต้องแจ้งนิตินะ
น้อย นี่ไม่พอใจฉันใช่ไหมคิดจะเอาคืนฉันใช่ไหม สมองอย่างพวกแกเนี่ยนะ มายืนขายผลไม้โง่ๆอย่างเงี้ยจะมีลูกค้าสักกี่คนเข้ามาซื้อเชียว ไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้าที่เรียนไม่จบ จบก็แค่ม สาม
โห นี่ป้าเป็นถึงอาจารย์เลยนะครับแต่มาพูดจาแบบนี้งั้นเหรอ นี่เหรอคำพูดที่ออกมาจากปากของคนที่จบการศึกษาสูงอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ว่าจะดูถูกคนแบบเนี้ย
แม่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 กล้ามาว่าฉันสมองอย่างพวกแกอ่ะคิดอะไรดีๆได้ไหม ฉันสิเรียนมาสูงฉลาดกว่าพวกแกฉันสอนหนังสือวันเดียวยังได้เงินเยอะกว่าที่พวกแกมายืนขายผลไม้อย่างนี้ทั้งเดือนด้วยซ้ำ
ถ้างั้นป้าก็ออกไปจากหน้าร้านผมได้นะครับ
คิดว่าฉันอยากอยู่เหรอ ฉันไปแน่ไม่อยากคุยกับพวกไม่มีการศึกษาอย่างพวกเธอหรอก
จ้า คุณป้าผู้ดีมีการศึกษา แต่พูดจาต่ำทรามไร้มารยาท
เด็กบ้า พ่อแม่มีสั่งสอนหรือไงมาพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้แม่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 ไม่มีการศึกษาไม่มีมารยาทซะด้วย เว้ย ช่วยด้วย
นั่นเสียงป้านี่ แกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวพี่ เขาทำกับเราขนาดเนี้ย พี่ยังจะไปช่วยเขาอีกเหรอ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ ไปช่วยป้าก่อน ป้า ป้า ป้าครับ ป้า ป้าครับ ป้า ป้าเป็นไรอ่ะ ป้า ป้าทำใจดีๆไว้ก่อนนะครับ เธอโทรเรียกรถพยาบาล
ฮัลโหลค่ะ มีคนเป็นลมหมดสติ อยู่หมู่บ้านสมฤทัยบ้านเลขที่สองสองค่ะ ค่ะค่ะ รีบมานะคะ ป้า
เขาว่าไงมั่ง
กำลังมา ป้าคะ ป้า
ป้าครับ
พี่
เออคุณลูกค้าครับ
คะ
พอดีว่าตรงนี้จอดไม่ได้อะครับ ผมรบกวนคุณลูกค้ามาจอดด้านนี้ได้ไหมอะครับ
ได้ค่ะ
รบกวนด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ จอดตรงนั้นก็ได้
ขอบคุณค่ะ เอาอะไรดีคะ เอากล้วยสองหวีค่ะ ได้ค่ะ สี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เออ ป้าขอบคุณสำหรับวันนั้นมากเลยนะ ถ้าไม่ได้เธอทั้งสองคนช่วย ป้าแย่แน่ๆ แล้วป้าก็ขอโทษที่เคยพูดไม่ดีไว้
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า เป็นเพื่อนบ้านกันก็ต้องช่วยกันนี่ครับ
อ๋อ อีกอย่าง ป้าเจอสร้อยทองของป้าแล้วด้วย
เห็นไหมคะป้า เราก็บอกแล้วว่าเราไม่ได้เอาไป
เออ ป้าอาจจะเรียนจบสูงจริง แต่ก็ไม่ควรพูดจาดูถูกใครแบบนั้น ไม่ว่าจะเรียนจบ หรือไม่จบ จะเรียนสูง หรือการศึกษามันน้อย ทุกคนก็มีคุณค่าในตัวเองทั้งนั้น มันผิดที่อีโก้ของป้าเองนี่แหละ ป้าขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า
ค่ะ
งั้น วันเนี้ย ป้าเหมาผลไม้หมดนี่เลย ป้าจะเอาไปทำบุญ แล้วก็วันหลังนะ ป้าจะบอกเพื่อนๆป้า มาอุดหนุนผลไม้ร้านหนูด้วยนะ
ขอบคุณนะคะป้า
ขอบคุณนะครับ
จ้า อ่ะมามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเร็วเดี๋ยวจะรีบไปวัดนะ
พี่ เขาทำกับเราขนาดนั้นเหรอ เดินไปช่วยเขาอยู่เหรอ เขาทำกับเราขนาดเนี้ย พี่ยังไปช่วยเอออีกเหรอ มันเป็นอีกแล้วเหรอ
ยืมเงิน
ป้า
ป้าครับ ป้า ถามหายาดมเฉยเลย
ก็ต้องอย่างนั้นอ่ะ คนเป็นลมแล้วก็เอา
ใช่ไหมใช่ไหม